หนูชื่ออะไรคะ
อะไรคะ
<laughs> หนูชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไรครับ น่ารักจังเลย
ไปซื้อมาเลี้ยงเลย
ชื่ออะไรครับ <laughs> ชื่ออะไรครับบอกก่อน ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ขอเกาหัวหน่อยได้ไหม ขอขอเกาหัวได้
อะไรคะ
อืมเก่งจังเลย เกาหัวได้ด้วยเหรอลูก เก่งกว่ามารวยอีก ว้ายเก่งมาก เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย เก่งมากเลยครับ
อะไรคะ
ครับ เก่งมากเลยครับ
อะไรคะ
อุ้ยเก่งจัง
ได้เลย
เฮ้ยเก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลย